คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ แอดมินได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหน สำนักไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขดังคนบ้านสวาย เลขดังคนบ้านสวายนะครับท่านผู้ชมงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมเลขดังคนบ้านสวายนะครับสามตัวนะครับสามตัวสองตัวไปกันยาวๆเลยนะครับห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าสอง เจ็ดสองห้า เจ็ดสองหก หนึ่งหกสาม หนึ่งหกเจ็ด ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ดนะครับชุดสองตัวนะครับท่านผู้ชม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขดังคนบ้านสวายนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์เต๋าอาจารย์เต๋านะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ข้อมูลล่างนะครับ เด่นให้หลักสามนะครับ เด่นให้หลักสาม เด่นสามวิ่งสามลูดสามชอบสามงวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม จับคู่นะครับ สามศูนย์ สามหก สามเก้า สามศูนย์ สามหก สามเก้า เน้น สามศูนย์ สามเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์เต๋าแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ดุยพลัน ดุยพลันนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ดุยพลันนะครับ เด่นให้หลักหนึ่งหลักแปด เด่นให้หลักหนึ่งหลักแปด จับคู่นะครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งหก แปดห้า แปดหก แปดห้า แปดหก แปดเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ดุยพลันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดนอ แอดหนูรู้เรื่อง แอดนอ แอดหนูรู้เรื่องนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมชุดเต็มนะครับ สามตัวนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ศูนย์หกสาม สามหกเจ็ด เจ็ดสามศูนย์ ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสอง หกเก้าสอง หกเก้าสาม แปดเก้าสาม เก้าศูนย์สาม สองห้าหก นะครับ สองตัวนะครับ สามเก้า เก้าสาม สามศูนย์ ศูนย์สาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดนอ แอดหนูรู้เรื่อง นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หรือลั่นสนั่นเมือง หรือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ล่างเน้นๆนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ศูนย์หก สองหก เก้าหก ศูนย์หก สองหก เก้าหก นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หรือลั่นสนั่นเมืองนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ โชคดีมีโชคมันๆเฮงๆ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาหกเจ็ด รวยรวยรวยกราบสวัสดีครับ